มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งตลาดครับผม ตลาดดึกครับ เงียบบ่ครับ ยามมื้อเว็นนี่ครับมิดอิ่มซิมครับ นี่นะครับ คันมันยามมื้อคืนนี่ บุ้ย พื้นที่แถวนี้สิเป็นคนที่พลุกพล่านมากครับ ช่วงเวลา 6 ทุ่มไปนี่ สิตลาดตรงนี้เนี่ยสิมีแต่ผู้คนครับ แต่ว่าเวลานี้สิบ่ค่อยมีคนครับ เพราะว่ามันเป็น เขาเอิ้นตลาดดึกครับ ตลาดดึก ตลาดค่ำครับ นี่ครับ พาเบิ่งตลาดอยู่ที่อำเภอวังสามหมอครับผม นี่ครับ ตลาดดึกครับ ตลาดกลางคืนครับ นี่ แต่เวลากลางเว็นก็สิเงียบมิดอิ่มซิมสิแหละครับ บ่มีหยังครับ แต่ว่าเวลากลางคืนนี่ก็สิประมาณนี้แหละครับ เวลากลางเว็นก็สิมิดครับ เงียบครับ สะอาดครับ สะอาดปลอดภัยครับ บ่มีหยังครับ สะอาดสวยงามนะครับ เวลากลางคืน เวลากลางวันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สะอาดครับ สะอาดตาครับ บ่มีฮอดคนพุ้นหรอกครับ สะอาดตา สะอาดใจครับ ไม่มีคนไม่มีอะไรเลยครับ แต่ถ้าเวลากลางคืนนี่ แถวนี้ก็สิพลุกพล่านไปด้วยผู้คนครับผม พลุกพล่านไปด้วยผู้คน มาจับจ่ายซื้อของครับ เป็นตลาดกลางคืน ตลาดดึกครับ ตลาดดึกคือตลาดคนมาซื้อของไปขายยามมื้อเช้าแล้วครับ ที่อำเภอวังสามหมอครับผม นี่ครับ พามาเบิ่งตลาดครับ อัปเดตตลาดสามหมอครับ มีทุกอย่างครับ นี่ขายทุกอย่างครับ พืชผักผลไม้อีหยังทุกอย่างมีอยู่นี่นะครับ ตลาดดึกครับ นี่ครับ ตลาดดึก ตลาดค่ำครับ คือจะเขาเอิ้นตลาดค่ำเนาะ นี่เป็นตลาดขายของยามมื้อดึกครับ ยามเช้าครับ กลางคืนครับ นี่ครับ ตลาดจะประมาณนี้นะครับผม นี่ ประมาณนี้แหละ ตลาดดึกนะครับเนาะ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ จะมีขายทุกอย่างนะครับ พวกเนื้อ พวกอิหยังครับ มีทุกอย่างครับ ขายครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มิดเงียบครับ เงียบ ตอนนี้บ่ยังหยังครับ เพราะว่าเวลากลางวันนี่สิบ่ค่อยมีคนครับ เป็นตลาดที่เงียบเหงาครับ แต่เวลากลางคืนช่วงจาก 6 ทุ่มไปเลยนะครับ จาก 6 ทุ่ม ตี 1 ตี 2 ตี 3 ตี 4 ตี 5 ผู้คนสิพลุกพล่าน พลุกพล่านมากครับ จากช่วงเวลาดึกๆ นี่คนสิพลุกพล่านบักเยอะเลยครับ คนสิหลายครับ แต่ว่าตอนนี้นี่มิด บ่มีคนครับ เงียบครับ เงียบมาก เพราะว่ามันเป็นเวลาของคนเนาะครับเนาะ เวลาของคนก็คือเวลากลางคืนครับ เวลาดึกๆ ครับ ตอนนี้แม่ค้าคงสิไปหาหลับหานอนครับ เตรียมของมาขายมื้อแลงต่อไปครับผม นี่ครับ พามาเบิ่งตลาดดึกครับผม ของอำเภอวังสามหมอครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ